เอ้ย
ไปที่รักกลับบ้าน
นี่คุณเป็นใครเนี่ยปล่อยฉันนะมันทำแบบนี้ทำไมนะฮะ
เฮ้ย
ปล่อย
นี่มึงเป็นใครเนี่ยมายุ่งกับแฟนกูทำไมฮะ มึงทำบ้าเหรอ
ไปกลับบ้าน
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิตแกฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยไงฉันบอกให้ปล่อยไง นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ยหยุด ไม่หยุดผมจูบแล้วดิ
ทำบ้าอะไรของคุณฮะฉันเดทกับแฟนฉันอยู่ดีคุณลากฉันออกมาทำไมอะฮะคุณเป็น
หุบปาก พูดมากจริงเลย เอาดูนี่
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ
เข้าใจยัง โวยวายอยู่ได้ รู้ไหม สังคมสมัยนี้มันน่ากลัว หัดระวังตัวไว้หน่อยก็ดี
เอ้าเฮ้ยคุณเดี๋ยวดิคุณชื่ออะไรอะ อะไรของเขาวะ ยังไม่ทันได้ขอบคุณเลยอะ เมื่อวานอะฉันนัดเดทกับไอ้เมินแต่มันจะวางยาฉันนะแก นี่ดีนะมีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยไว้ทัน
เฮ้ย จริงดิ หืม ไอ้เมิ่นนี่มันเลวจริงเลยนะ
ใช่ เลวมากฉันอุตส่าห์ไว้ใจมันอะคิดแล้วโคตรเจ็บใจเลยว่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะ แกจะบอกว่าที่แกรอดจากไอ้เมิ่นมาได้ เพราะว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยไว้
ใช่
ยังกับในละครเลยอะแก เออ ว่าแต่เขาเป็นใครอะหล่อปะแก
ฉันไม่รู้เลยว่ะ
อ้าว
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ ฉันยังไม่ทันได้ขอบคุณเขาเลยนะ เขาก็เดินหนีจากฉันไปแล้วอ่ะ แต่ฉันรู้สึกแปลกๆอะแก ตอนที่ฉันอยู่ใกล้เขานะ ฉันรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย แก หรือว่าฉันเจอเนื้อคู่แล้วจริงๆค่ะแก
สงสัยจะเป็นบุพเพอาละวาดหรือเปล่าวะแก
บุพเพสันนิวาส แต่จะว่าไปนะ ฉันเองก็อยากจะมีความรักดีๆสักครั้งในชีวิตเหมือนกัน
ถ้าแกกับเขาเป็นคู่แท้ ฉันเชื่อนะ ว่าสักวันน่ะ แกต้องได้เจอกันอีก เชื่อฉันสิ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีโจรกระชากระเป๋าค่ะ ช่วยด้วย
นี่คุณอีกแล้วเหรอ
คุณช่วยฉันไว้อีกแล้วอ่ะ
ผมคงเป็นตัวซวยของคุณมั้ง เจอกันสองครั้งมีเรื่องสองครั้งเลย อ่ะ กระเป๋าคุณ ทีหน้าทีหลังจะไปไหนมาไหนอะหัดระวังตัวไว้บ้าง
ถ้าแกกับเขาเป็นคู่แท้ ฉันเชื่อนะ ว่าสักวันน่ะ แกต้องได้เจอกันอีก เชื่อฉันสิ
คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ
หน้าตาก็ดี ทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ย เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ฉันเจ็บข้อเท้าอ่ะคุณ สงสัยเท้าจะพลิกอ่ะ
เดินไหวไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวคุณขี่หลังผมไปแล้วกัน เดี๋ยวผมไปส่ง มา เดี๋ยวคุณนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นไง ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะ คุณชื่ออะไรหรอ ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยอะ
ผมชื่อโอ๊ต
ฉันชื่อดาวนะ คุณมีแฟนหรือยัง
เคยมี แต่มันก็ทิ้งผมไปคบกับคนที่รวยกว่า
แล้วคุณไม่คิดจะมีรักครั้งใหม่หรอ
ไม่อะ ผมเข็ดแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน ฉันน่ะไม่เคยสมหวังกับความรักเลยนะ รักใครก็มีแต่ผิดหวัง คุณรู้ไหม ฉันเองก็อยากจะเจอรักดีๆสักครั้งในชีวิตเหมือนกันนะ
ผมเชื่อว่าอย่างคุณเนี่ย สักวันก็คงเจอรักดีๆแหละ
ฉันเจอแล้วล่ะ
ยินดีด้วยนะ ขอให้รักครั้งนี้ เป็นรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วกัน
ถ้าฉันบอกว่าคนคนนั้นคือคุณน่ะ คุณเชื่อไหม
นี่คุณจะบ้าเหรอ เราเพิ่งเจอกันแค่2 ครั้งเองนะ
ฉันไม่ได้บ้า ฉันพูดจริงๆนะ ฉันรู้สึกว่า ตอนที่ฉันอยู่กับคุณน่ะ ฉันรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น เรามาคบกันดูไหม
นี่ถ้าคุณไม่บ้าผมก็ต้องเพี้ยนแน่ๆเลย คุณอยากคบกับคนอย่างผมเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ คุณไม่ชอบฉันเหรอ หรือว่า ฉันไม่สวยเหรอ แต่ฉันชอบคุณจริงๆนะ เราเป็นแฟนกันนะ คุณไม่ตอบ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าตกลงนะ เราเป็นแฟนกันแล้ว ต่อไปเนี้ย คุณต้องดูแลฉันให้ดีๆนะ
ไป เดี๋ยวไปส่งคุณดีกว่า
โอเคค่ะคุณแฟน
นะ